สวัสดีครับพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องสำหรับท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากเห็นรีวิวเจ้า Audi TT วันนี้ผมมาจัดให้เลยนะครับ เริ่มที่กระจังหน้าก่อนเป็นกระจังหน้าตัวท็อปนะครับผมที่ออกมาจากศูนย์นั่นเอง ถ้าเกิดให้เทียบนะครับก็จะเทียบกับอารมณ์ AMG หรือ M Sport อันนี้ก็จะเป็น S Line แล้วกระจังหน้าของเขาตรงนี้จะเป็นซีกบวกนะครับข้างหน้าก็จะดูดุดัน แล้วก็ grille หน้าของเขาแน่นอนโดยความเป็น Audi นะครับก็จะเป็น grille แบบขนาดใหญ่มาเลย แล้วก็ grille เนี่ยถ้าไปดูรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น A5 หรือว่าจะเป็นพวก SUV ตระกูล Q เนี่ยจะเห็นเลยว่าใช้คอนเซปต์เดียวกันเลย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทาง Audi ที่ใส่มาทุกคัน ต่อมาไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟแบบ Gen 2 แล้วนะครับ ตรงนี้ Daylight ของเขาจะเป็น Daylight LED ข้างในนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงแบบ LED มีทั้ง Corner Light มาให้อีกต่างหากคันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมาสำหรับเทคโนโลยีไฟหน้ามาเลยทีเดียว ก็ตามสไตล์ข้างหน้านะครับ ก็จะ clean clean หน่อย ตัวฝาหน้าของเขานะครับ ก็จะไม่ใช่แบนๆเรียบๆอย่างเดียว ก็จะเล่นตัวนี้มานิดนึง เล่นสันขึ้นมานิดนึงทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็สวยมากขึ้น ส่วนสูงของเขานะครับสำหรับ Audi TT เนี่ยจะเป็นรถออกแนวรถสปอร์ตรถคูเป้ ส่วนสูงของเขาก็ไม่สูงมาก หลาย ๆ คนถามผมว่าถ้าเราซื้อ Audi TT ไปเนี่ยเราจะใช้ชีวิตประจำวันได้ไหม ส่วนตัวผมที่เคยนั่งรถเพื่อนมาแล้วนะครับ เพื่อนผมก็ใช้อยู่ แล้วก็ถามหลาย ๆ คนที่ซื้อรถผมไปเนี่ยเป็น Daily Drive ได้เลย เพราะว่าตัวรถเองถึงจะเป็นรถเตี้ยนะครับ แต่ว่าระหว่างพื้นกับตัวกันชนล่างเนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่เยอะ และจะไม่ติดท้องเวลาขับรถ มาข้างๆ Audi TT นะครับก็จะเห็นนี่เลยล้อแม็กของเขา ซึ่งอันนี้ครับจะเป็นล้อแม็ก standard มาจากศูนย์ จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นรูปทรงใบพัดธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเห็นร้อยทั้งร้อยเลยใครที่ซื้อ Audi TT ใช้เนี่ย เปลี่ยนแม็กกันหมดทุกคนเลย เพราะว่าแม็กเนี่ยเขาดูค่อนข้าง simple simple เกินไปนะครับผม แล้วก็ขนาดของ ล้อแม็กที่เป็นแบบ 17 นิ้วเนี่ย ถือว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมองว่ามันยังไม่สวยนะครับ จะอัพเป็นแบบ 18 หรือ 19 นิ้วกันซะส่วนใหญ่ล้อก็จะเป็นประมาณนี้ดีไซน์นะครับ ใครชอบไม่ชอบลองคอมเมนต์มา ผมอยากรู้จริง ๆ ว่าเฮ้ยจะมีคนชอบแบบสต็อกอยู่หรือเปล่า หรือว่าเอ้ยส่วนมากจะมองว่าแบบเปลี่ยนดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานี่เลยโลโก้ S-Line ทำให้รู้ว่ารถคันนี้นะครับเป็นชุดแต่ง S-Line มาให้ และก็ข้างๆนี่ตรงนี้แหละที่ผมชอบจริงๆอย่าง ก็คือเจ้าบันไดของเขานั่นเอง เพราะว่าบันไดเนี่ยเราเห็นในรถหลายคันมันก็จะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมาก อันนี้เขาจะมีเหมือนเป็นแบบสเกิร์ตข้างออกมานะครับค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ไม่เตี้ยด้วยนะ ข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดดูจากฝาหน้ามานะครับเขาก็จะมีเส้นเว้าจากฝากระโปรงหน้า ลงมาถึงข้างหลังเลยนี่ลวดลายเส้นนี้เนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูเหลี่ยมขึ้น ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับโฉมที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าโฉมที่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างมนๆอย่างเดียว และคันนี้มีออปชั่นเป็น keyless push start ด้วยก็ทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้เวลาล็อกรถเปิดรถไม่ต้องใช้กุญแจแล้ว แค่แตะตรงนี้นะครับเพื่อล็อกรถแล้วก็เอามือสอดดึงเพื่อเปิดรถ เปิดรถมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับสำหรับรถคูเป้2ประตูเนี่ยก็คือกระจกที่เป็นแบบ frameless frameless ข้อดีคืออะไรเท่มีแค่นั้นเลยข้อดีคือเท่ขึ้นมานะครับแล้วมาถึงข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์เขาอีก เพราะว่า Audi TT ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่เนี่ยฝาเขาจะเป็นฝาอลูมิเนียม สีเป็นอลูมิเนียม brush ให้โดดใจไปกับสีรถ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นในรถทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวฝาน้ำมันเนี่ยจะกลมกลืนไปกับรถ แต่นี่เขาทำดีไซน์ออกมาสวยเลย แล้วก็จะทำเป็นแบบหมุดๆตรงนี้ อีกหนึ่งจุดฟีเจอร์ที่เปลี่ยนไปก็คือไฟท้ายของเขา ไฟท้ายของ Audi TT ถ้าไม่ได้มองเรื่องดีไซน์ข้างในนะครับ โคมเนี่ยก็จะคงคอนเซปต์คล้ายๆเดิม แต่มาดูข้างในปุ๊บเนี่ยไฟ LED ที่เขาให้มาเนี่ยสวยมากๆ เพราะว่าไฟ LED ตัวนี้เนี่ยเขาจะไปสอดคล้องกับไฟข้างหน้าที่เป็นรูปบวกนี่เหมือนกันเลยและไม่พอตัวไฟเลี้ยวที่เขาให้มาสำหรับรถคันนี้ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบคอนเซปต์ใหม่ที่รถหลาย ๆ คันเริ่มใช้แล้ว เพราะว่าสมัยที่เรารู้ที่เราเห็นรถมาเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะเป็นกระพริบถูกต้องไหมครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งแล้วแต่วิ่งเฉพาะข้างหลังนะข้างหน้าไม่วิ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมมองว่า Audi ทำออกมาแล้วดูสวยแล้วหลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มทำตามแล้ว อันนี้ชอบมากนะครับ มันทำให้รถดูไม่จำเจไม่ดูเก่ามานั่นเอง มาถึงดีไซน์เรื่องฝาท้ายเรื่องท้ายกัน บั้นท้ายของเจ้า Audi TT เนี่ยก็ทำออกมาแนวคล้ายๆคล้ายๆกับโฉมที่แล้วนะครับยังได้คอนเซปต์โฉมที่แล้วมา แต่เพิ่มลวดลายก็คือนี่มันจะมีอารมณ์บ้างๆซี่ๆขึ้นมาเยอะนะครับผมจะให้ทำรู้สึกให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้ไม่ได้มนอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ Audi TT ผมเปรียบเทียบกับโฉมที่แล้วเลยเรื่องดีไซน์ของเขาอะโฉมที่แล้วมันจะแบบแค่ริมแค่กลมๆไม่มีอะไรมาก แต่เนี้ยเขาจะออกแนวริมเหลี่ยมออกมาสวยงามมาก ท่อข้างล่างนะครับก็จะเป็นท่อคู่แท้เลยออกมาทั้งสองฝั่งแท้ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับผม กันชนหลังเนี่ยใช้สีเป็นแบบอลูมิเนียม brush เป็นแบบ matte อลูมิเนียมก็คือเป็นสีเทาด้านนะครับผมให้มันมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดข้างหลังเนี่ยเราทำแต่สีดำมันอาจจะดูแบบจำเจไป ต่อมา มาเปิดฝาท้ายกันเลยดีกว่า เปิดฝาท้ายขึ้นมานี่ก็จะเป็นข้างหลังของเขา ซึ่งข้างหลังของเจ้า TT Coupe เนี่ยอาจจะใส่อะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบก็ใส่ได้เต็มที่เลยก็คือกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่1ใบนะครับ ถ้าเป็นขนาดกลางเนี่ยได้2ใบ ขนาดเล็กก็ได้สักประมาณ2ใบนะครับผม ก็ถือว่าใช้งาน ถ้าให้มองว่านั่งแค่ 2 คนก็โอเคนะครับ ไปได้ทั่วไปเลย แล้วก็ข้างล่างนี้สำหรับเจ้า Audi TT ให้ยางที่เป็นยาง spare tire หรือว่ายางสำรองมาให้ไม่ได้เป็น run flat เนาะอันนี้ผมชอบ เพราะว่า ใจผมก็ยังไม่ได้ชอบ run flat อะไรขนาดนั้น มันรู้สึกว่ามียางสำรองอ่ะอุ่นใจมากกว่านั่นเอง ข้อจำกัดก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าคุณซื้ออะไรที่มันออกแนวสูงๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ เพราะว่าเวลาปิดไปเนี่ย คือของเราอ่ะมันห้ามสูงเกินตรงนี้ ตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาได้นะครับถ้าเกิดเราใส่ของสูงๆก็ดึงออกมาได้เลยแล้ววางของข้างในได้ จะสูงได้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดเราจะใส่ของที่มันสูงจริง เราก็พับเบาะมันได้ มีอีกหนึ่งอย่างที่เป็น จุดแฟชั่นของเขานะครับ หรือจุดที่มันทำให้ดูเท่ขึ้นก็คือสปอยเลอร์หลัง เพราะสปอยเลอร์หลังคันนี้สามารถยกกระดกขึ้นมาได้ด้วย นี่สามารถยกกระดกขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะยกกระดกได้ทั้งแบบ manual ที่ผมกดเมื่อกี้ หรือว่าเป็นแบบ auto ก็ได้ ถ้าเป็น auto เนี่ยถ้าเกิดเราขับรถ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาให้อัตโนมัติเลย คันนี้ก็ถือว่าสวยอีก เครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 เทอร์โบ 230 แรงม้า จับคู่มากับเกียร์ 6 สปีดของทาง Audi TT 2 อย่างนี้นะครับทำความเร็วได้0ถึง100 เพียง 4 วิกว่าๆเท่านั้นเอง ดีมากเลยนะ และไม่พอไอ้ที่ได้พละกำลังแรงม้าค่อนข้างดีเนี่ยเขาให้หนึ่งอย่างด้วยนะครับ คือความประหยัดน้ำมัน เพราะว่าอัตราการเฉลี่ยการกินน้ำมันของเจ้าเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้ว 1 คือรถเองเนี่ยมันเป็น daily use ได้ เพราะว่าตัวรูปทรงของเขาเนี่ยไม่ได้เตี้ยซะจนเกินไปแล้วไม่ได้กระด้างสามารถขับได้ทุกวัน และอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันทำออกมาได้ดี และอัตราความเร่งก็ทำออกมาได้ดีตามมาด้วย ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ผมมองว่าค่อนข้าง perfect นะครับ ถือว่าเป็น perfect เลย และไม่พอมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่เจ้าอื่นในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ให้มา ก็คือคันนี้ให้เป็นแบบ quattro หรือว่าขับ 4 มาให้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น BM กับ Benz เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบขับหลังมาให้ แต่เจ้ารถ TT คันนี้ให้ขับ 4 มาแต่กำเนิด ขับ 4 ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ 1 เวลาออกตัวจากศูนย์เนี่ยครับ การตะกุยของรถที่มันเป็นแบบ 4 wheel drive หรือขับ 4 เนี่ย มันจะกระตะกุยออกไปเลย มันจะไม่มีการทิ้งฟรีออกตัวหรืออะไรอย่างนี้คันนี้มันก็จะตะกุยออกเลย 2 เวลาเข้าโค้งเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับ จะรู้สึกหนึบขึ้น อันเนี้ยสองอย่างเนี้ยคือข้อดีของเจ้าระบบขับ 4 หรือว่า quattro ใน Audi TT เลย มาเข้ามาข้างใน ปุ๊บ ปิดประตูปั๊บนะอย่างแรกที่อยากจะให้เห็นนะครับ ก็คือคอนโซลกลาง เพราะว่าจอไม่มีสำหรับ Audi TT เนี่ยจอกลางจะไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าจอทุกอย่างเนี่ยครับจะเข้ามาอยู่ในเรือนไมล์หมดเลย ก็คือเขาเรียกกันว่า virtual cockpit จะเป็นจอแบบดิจิตอลขนาด 12 นิ้วกว่านะครับ ประมาณ 12 นิ้ว 12.3 นิ้วเนี่ยเป็นจอตรงกลางนี้หมดเลย และเรื่องดีไซน์เนี่ยถ้าคุณดูแดชบอร์ดหน้าแล้วคุณจะเห็นเลยว่า อารมณ์มินิมอลแต่สวย อารมณ์มินิมอลมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างดูแบบสีดำล้วนไม่มีอะไร ตัวแอร์เองนะครับผมก็จะได้คอนเซปต์มาจากถ้าเกิดคุณไปเห็นใบพัดเครื่องบินนะครับ ไอตัวเครื่องบินเนี่ยแหละเวลาเรานั่งเครื่องบินน่ะ มันเป็นเหมือนตัวใบพัดเครื่องบินนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่แอร์หมดเลยทั้งทุกฝั่ง แล้วก็ตัวปุ่มแอร์เองเนี่ยจะมาอยู่ที่ตัวใบพัดเนี่ยครับตรงกลาง ปุ่มแรกข้างซ้ายมือก็จะเป็น AC นะครับผมก็เลือกได้ว่าจะเอา AC หรือจะเปิดใช้น้ำยาแอร์หรือไม่เปิดแล้วก็เป็นแรงลมนะครับ แรงลมก็จะมีทั้งหมด 9 ระดับนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ ส่วนปุ่มตรงกลางก็จะเป็นปุ่มอุณหภูมิหรือว่า auto นะครับแอร์นี้จะไม่ใช่เป็น Dual Climate นะครับทำไมรถเล็กถึงไม่ค่อยใช้ Dual Climate ผมต้องบอกว่ารถเล็กเนี่ยคุณแยกไม่ได้หรอกเพราะห้องโดยสารมันค่อนข้างแคบ จะแยกฝั่งขวาอุ่น ถ้าฝั่งซ้ายเอาเย็นมันก็จะเย็นมาฝั่งขวาเหมือนกัน เขาก็เลยไม่ได้ทำเป็นแบบ Dual Climate Control ให้จะเป็นแบบ Single Climate นะครับ ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้จุดเดียว ส่วนปุ่มข้างขวาก็จะเลือกได้ว่าเราจะให้แอร์เนี่ยออกหน้าออกเท้า จะไล่ฝ้าหรืออะไรอย่างนี้ก็จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ลงมาก็จะเป็นปุ่ม option ของเขา อย่างแรกที่ให้มานะครับ ปุ่ม option ของเขาก็คือตัว Drive Select อันนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ของเขา โหมดการขับขี่ของรถ Audi TT คันนี้จะมีทั้งหมด 5 โหมด มี E Efficiency หรือว่า Eco นะครับ มี Comfort มี Auto มี Dynamic แล้วก็มี Individual ให้เลือก มีทั้งหมด 5 โหมดให้เลือกใช้งานกันเลย ไฟฉุกเฉิน แล้วก็เมื่อกี้ปุ่มที่ผมบอกไปก็คือปุ่มสปอยเลอร์หลัง ปุ่มสปอยเลอร์นี้สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ กดปุ๊บสปอยเลอร์ก็จะสามารถขึ้นลงได้ มาถึงตัว คันเกียร์ของเรา คันเกียร์นะครับ แน่นอนคันนี้จะเป็นเกียร์แบบออโต้6 speed แล้วจะเป็นเกียร์แบบ S-Tronic ก็คือเกียร์ชูโรงของเขานั่นเอง ความพิเศษของเขานะที่ผมมองว่ามันพิเศษกว่ารถคันอื่นก็คือ การจับเกียร์ของเขา เวลาขับเนี่ย เราตบเกียร์เราเล่นเกียร์เองเนี่ยให้ความสนุกมากอย่างแรกเลยคือไม่มี delay กดปุ๊บมาปั๊บ อย่างที่ 2 เวลาเสียงเกียร์มัน change เนี่ย เสียงมันได้ feeling เหมือนแบบขับรถสปอร์ตจริงๆ อันนี้ชอบมากนะครับสำหรับเจ้าเกียร์ S-Tronic แล้วก็ ข้างบนหัวเกียร์มานิดนึงก็จะเป็นปุ่ม start นะครับ มาที่เรือนไมล์อันนี้คือ key feature ของเขาเลยใน Audi TT เพราะว่าเรือนไมล์คันนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Virtual Cockpit จะเป็นไมล์แบบดิจิตอล 100%นะครับ และทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบังคับ setting รถ ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในหน้าจอนี้หมดเลย อีกหนึ่งชูโรงที่ผมชอบในนี้ก็คือตัว map ของเขา map ของเขาเนี่ยครับจะเป็น map แบบ จะเป็น Navigation ไทย Navigator ไทย ซึ่ง Navigator ไทยเนี่ยเอามาอยู่ใน Virtual Cockpit แล้วเนี่ยมันสวยมากนะครับ ทุกอย่างคือเรามองไปเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ตัวเลขความเร็วของตัวรถ แต่คุณจะเห็นเป็น map แบบ ทั้งดุ้นเลยอยู่ตรงนี้ ถ้าเราใช้งานมันเป็นนะครับ เราให้มันนำทางเราไปถึงจุดหมายที่เราต้องการเนี่ยคือเราไม่ต้องละทิ้งสายตาไปตรงไหนเลยมองไปปุ๊บเนี่ยมันสวยมาก แล้วตอนคืนเนี่ยมันยิ่งมันเป็นแบบจอดิจิตอลเต็มตัว คือถ้าเกิดให้ผมมองจอดิจิตอลใน BM หรือ Benz เนี่ยไอ้ตรงกลางของเขาเนี่ยยังทำไม่พิเศษเท่า Audi TT คันนี้เลย อันนี้สวยงามมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องดีไซน์ของพวงมาลัย พวงมาลัยดีไซน์ตัวนี้ก็จะสไตล์แบบมินิมอลเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากก็จะมีmultifunction ซ้ายขวา ซ้ายมือก็จะเป็นเกี่ยวกับเพิ่ม ตัวปรับหน้าเมนูที่อยู่จอกลางนะครับผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ขึ้นลงได้ หรือว่า จะปรับจากไอตัวหมุนตรงกลางก็ได้นะครับ ส่วนข้างขวามือนี้ก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงของเขา ก็สามารถเพิ่มลดเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลย แล้วตัวพวงมาลัยเองเนี่ยดีไซน์ออกมา สวยมาก หลาย ๆ ครั้งที่ผมบอกนะครับ ตัวพวงมาลัย Audi เนี่ยผมให้เป็นดีไซน์อันดับ top top ที่ผมมองว่าสวยที่สุดเลยสำหรับพวงมาลัย คือเขาออกแบบแบบมินิมอลแต่ว่าดูทันสมัยดูสวยมาก แล้วก็ paddle shift ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเสียดายที่ไม่ใช่อลูมิเนียมเหมือนตัวพวงมาลัยของเขานะครับ แต่ว่าจะเป็นพลาสติก อันนี้แอบเสียดายนิดนึงที่เขาทำมาเป็นอลูมิเนียมเนี่ยจะ perfect มากๆมาเราไปข้างหลังกันสำหรับข้างหลัง <laughs> แค่เริ่มก็เข้าไม่ได้แล้ว เท้าติด อ่ะ เข้ามาข้างหลังใน Audi TT คันนี้ โอ้ย ต้องใช้มือช่วยด้วย ปิดประตูก่อน ฮึบ โอเคครับปลาทูคอหักครับ นั่งไม่ได้ <laughs> นั่งไม่ได้ <laughs> จะอยากจะพูดว่ามันนั่งได้ แต่มันนั่งไม่ได้จริงๆ คือเบาะหลังเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า อย่าให้คนไซส์เท่าผมเข้ามานั่ง เพราะมันนั่งไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกคือหัวผมโขกกำผม <laughs> ไม่ใช่โขกกำแพงโขกกระจกเลยนี่ถ้าเกิดนั่งไปเจอลูกระนาดเนี่ย ไม่หัวก็กระจกอ่ะมีแตกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันโขกอยู่ตลอดเวลา อย่างที่สองคือ ตัวเบาะหน้าเนี่ยนี่เมื่อกี้ผมต้องดันขึ้นไปข้างหน้าแล้วนะ ปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดผมขับรถเนี่ยมันต้องดันมาข้างหลังวันนี้ ผมไม่สามารถนั่งได้ ก็เลยต้องดันไปข้างหน้า ก็ติดครับติดเลยถ้าเกิดผมเอาเข่ามาแบบนั่งแบบปกติทั่วไปเนี่ย นั่งไม่ได้ต้องอ้ามา อ้ามาเพื่อให้มันมีพื้นที่กับซ้ายกับขวา เพื่อให้เข่าผมเนี่ยมันไม่ติด เท้าไม่ต้องห่วงกระดิกไม่ได้เลย ก็เป็นอันว่านั่งไม่ได้นะครับโอเคมาถึงช่วงท้ายท้ายสุดแล้ว ได้ชมรีวิวรถกันไปหนำใจหมดแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงขายของผม รถคันนี้เป็น Audi TT Quattro ปี 2018 เป็นรถศูนย์ Audi Thailand นะครับ มี warranty เหลือถึงปี 2023 เดือน 7 วิ่งมาเพียง 23,000 กว่ากิโลเท่านั้น และเป็น rare item แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณถามศูนย์นะครับ ตอนนี้ Audi TT จะไม่มีล็อตใหม่เข้ามาแล้ว ก็คือจะ discon แล้ว 1 จะ discon แล้ว 2 ก็คือโควต้าในประเทศไทยก็กำลังจะหมดแล้ว จะหาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ Audi TT รุ่นนี้โฉมนี้ ใครที่มองหาอยู่รีบมาซื้อเลย เพราะราคาก็ไม่แรงนะครับ ราคาผมเสนอขายอยู่แค่ 2,450,000 บาท ออกป้ายแดงมา 3,290,000 บาท ลองเข้ามาชมตัวจริงได้ และรถคันนี้นะครับ ได้เป็นรถสีเหลืองด้วย จะเป็นอีกหนึ่งสีเลยที่ในเมืองไทยใช้กันเยอะนะครับ เป็นสีที่ขายดีหนึ่งสีเลย เพราะใครที่หา Audi TT อยู่ อย่ารอช้านะครับ เข้ามาชมที่เต็นท์คุณหญิงได้เลย หรือว่าใครอยากรู้เกี่ยวกับรถคันนี้มากกว่านี้นะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าโทรมาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ ก็ยินดีแน่นอน ก่อนปิดรายการผมขอฝากหนึ่งอย่างนะครับ ก็ช่วงนี้ใครที่อยากจะขายรถแต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ในช่องทางที่ผมขึ้นมา ก็ติดต่อกันมาได้เลย ถ้าเกิดราคาไปกันได้ ผมไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณแน่นอน ซื้อขายที่เต็นท์คุณหญิงเนี่ยเรื่องง่ายอย่างกระปอกกล้วยเลยไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วย และใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีรถอะไรเจ๋งๆ เข้ามารีวิวอีกสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ